ลาภและเสื่อมลาภ วันนี้อาจได้รับโอกาสที่ดี หรือมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่พรุ่งนี้ความเปลี่ยนแปลงก็ย่อมเกิดขึ้นได้ นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับ ยศและเสื่อมยศ ไม่ว่าบทบาทหรือตำแหน่งที่ได้รับจะสำคัญเพียงใด วันหนึ่งย่อมมีเวลาที่ต้องส่งมอบ หรือถูกลดความสำคัญลง สรรเสริญและนินทา แม้จะทำทุกอย่างด้วยเจตนาที่ดี ย่อมมีคนไม่เห็นด้วยและติฉินนินทาได้เสมอ นี่คือธรรมชาติของสังคมมนุษย์ สุขและทุกข์ ทุกช่วงเวลาของความสุขย่อมมีโอกาสเปลี่ยนไปสู่ความทุกข์ และความทุกข์ก็จะเป็นบทเรียนให้เราเห็นคุณค่าของความสุข นี่คือความจริง การที่เราพยายามจะจับยึดแต่ด้านดี คือ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ในขณะที่ผลักไสด้านร้าย คือต้นตอของความหนักใจที่แท้จริง เมื่อรับรู้โลกธรรม8แล้ว มาสร้างเกราะป้องกันด้วยความไม่ยึดติด ผ่านการเรียนรู้จากดอกบัว เราต้องฝึกที่จะอยู่กับทุกสภาวะ ดุจดอกบัวที่ไม่เคยเกาะติดกับหยดน้ำ เมื่อมีสิ่งดีเข้ามา เราก็ใช้ประโยชน์จากมัน แต่ไม่ผูกพัน เมื่อสิ่งร้ายเข้ามา เราก็รับรู้ แต่ไม่ปล่อยให้มันทำร้ายใจ ความไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่ใส่ใจ แต่หมายถึงการไม่ผูกมัดจิตใจของเราไว้กับผลลัพธ์หรือสถานการณ์นั้นๆ เราทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่ แต่พร้อมที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงเสมอ ใช้ปัญญาแยกแยะ เราทำทุกอย่างตามเหตุปัจจัย แต่เราไม่แบกความคาดหวังหรือความยึดมั่นด้วยใจ หากโลกธรรม8เป็นด่านทดสอบ ทรัพย์ภายในคืออาวุธของเรา ทรัพย์ภายนอกพร่องได้ก็หาใหม่ได้ แต่ทรัพย์ภายในนั้นหายาก เมื่อเจอกับนินทาและทุกข์ โลกธรรมด้านลบ ลองใช้ขันติเป็นเกราะป้องกันใจ เมื่อได้รับลาภและยศ โลกธรรมด้านบวก ลองใช้สติตระหนักรู้ว่ามันไม่เที่ยง การสั่งสมทรัพย์ภายใน ไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์ใดๆ ก็ไม่ทำให้เราหนักใจไปตามมัน ขอให้ทุกท่านจงให้ความสำคัญกับการลงทุนที่แท้จริง คือการลงทุนในทรัพย์ภายใน ที่ไม่วันสูญหาย และเป็นที่พึ่งพาให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีปัญญาเห็นแจ้งในโลกธรรม8และใช้ธรรมะเป็นเกราะป้องกันเพื่อให้ชีวิตสง่างามและเป็นอิสระ ใช้ชีวิตอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่น ดุจดอกบัวที่ไม่เคยเกาะติดกับหยดน้ำ แม้จะเผชิญกับความทุกข์หนักหรือความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ก็พร้อมที่จะสลัดออกและปล่อยผ่านไป เพื่อให้ใจเบาและเป็นอิสระอยู่เสมอ หากวิดีโอนี้ช่วยให้คุณไม่หนักใจไปตามโลก รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ